ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้ก็หลังจากที่ผมเอาเงินไปซื้อหวยนะครับ เงินในบัญชีก็เหลืออยู่แค่ สามร้อยกว่าบาท <laughs> อยู่ดีๆ ไอ้แอปแบบช้อปปิ้งอันใหม่มันก็โผล่ขึ้นมาที่เป็นกระแสนะครับ ก็คือแอป Temu นั่นเอง ผมก็เลยกดเข้าไปดู พอดีไปเจอไอ้ตัวนี้ขึ้นมา พอดีผมอยากได้ตัวที่จริงนี่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นหัวแรงแบตที่ผมเคยซื้อมาละ แล้วมันเด้งมาในแอป Temu มันบอกว่าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแบบประมาณ ร้อย สองร้อย เหลืออยู่ เจ็ดสิบสอง บาท ผมก็เลยอ่ะสนใจ ก็เลยกดลองกดดู เพราะไม่เคยสั่งแอป Temu เลยนะครับ ก็ลองดู กลายเป็นว่าเออผมสั่งมาตอนที่กดเนี่ยอ่ะก็รวมมาอย่างนี้เนาะ ตอนที่กดเนี่ยจำพวกแอป Temu เนี่ย มันจะเหมือนแบบว่าเราซื้อชิ้นเดียวไม่ได้ครับ ถ้าเกิดมันซื้อชิ้นแรกอะเราต้องซื้ออีกห้าชิ้น เขาถึงจะขาย เออ แปลกดี ก็คือหัวแรง เจ็ดสิบสอง บาท แล้วผลสุดท้ายเราก็ต้องสั่งของอีกห้าชิ้นนะครับ ผมก็พยายามสั่งแม่งของให้ถูกที่สุดอะ คือ โอ้ จะเหลือตังค์กินข้าวไม่ต้องไปกินข้าววัดไหมนะ ก็เลยแบบอ่ะลองลองดูก็ได้ <laughs> เงินสามร้อยกว่าบาทสุดท้ายในบัญชี ผมก็เลยลองกดสั่งมาเนาะ ก็จะเป็นพวกหัวแรงแล้วก็อุปกรณ์อื่น ผมก็เลยจะเอามารีวิว กับไอ้พวกแอปช็อปซื้อของเนี่ยเนาะลำบากนะ หลังๆผมก็จะใช้วิธีแบบกดใส่ในตะกร้ากดใส่ในตะกร้า ถ้าอยากได้อันไหนเนาะ แล้วให้ลืมๆไปจะได้ไม่ซื้อ เดี๋ยวเราก็มาลองแกะดูนะครับว่าผมสั่งอะไรมาบ้าง ที่มันถัดจากหัวแรง เพราะว่าหัวแรงอันแรกเนี่ยมันลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าชิ้นที่เหลือเนี่ยมันจะลดอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ครับ พอแกะออกมาจากถุง ตอนแรกก็สิ่งที่ผมต้องการอยากได้นี่คือ หัวแรงแบตอันนี้อันเดียวเนาะ กลายเป็นว่าตัวนี้ตัวหลัก เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ โดนไป ตัวที่สองก็จำเป็นต้องเลือกมา ผมก็พยายามเลือกอันที่ถูกที่สุด อันนี้ผมโดนโดนแอป Temu เล่นละ เพราะผมเห็นในนั้นมันบอกว่า อ่าห้าชิ้น ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ แต่พอผลสุดท้ายตอนแม่งส่งมา อ้าว เชี่ย ผืนเดียว ยี่สิบเจ็ด บาท จบข่าวไป ตัวนี้เจ็บปวด สองก็คือตัวทำน้ำแข็งอะครับ เอ่อ เราไปแช่ในช่องฟรีซ ตัวนี้ผมผมผมอยากได้อยู่แล้วเนาะ พอกดมันบอกมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ เก้าสิบสาม บาท ตัวนี้เดี๋ยวทุกตัวเนี่ยจะลองรีวิวให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ เก้าสิบสาม บาท อันต่อไปก็จะเป็นอ่าตัวหินลับมีด อ่าไม่ใช่หิน เขาเรียกว่าเป็นเป็นเหล็กเนาะ เราจะใช้มีดเราอะลูดเพื่อรับคมนะ เดี๋ยวก็จะลองรีวิวเหมือนกัน รีวิวหมด ตัวที่สาม ประแจ ยี่สิบเก้า บาท ก็คือมันเป็นประแจแบบไว้ไว้ขันน็อตเนี่ยนะครับ มันได้หลายเบอร์แต่ อืม <laughs> ดูจากสภาพนี่ไม่ต้องฝันจะไปซ่อมอะไรพวกรถยนต์เนี่ยนะครับ เพราะว่าก็บางๆอะจักรยาน เออ ได้อยู่ อันสุดท้ายเป็นไอตัว เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย กรวยแบบเราไว้ชงกาแฟครับ กาแฟพวกกาแฟเม็ดกาแฟที่เราบดแล้วอะ่ะ ก็เป็นกาแฟดริปนะครับ ผมเคยซื้อ แต่เมื่อก่อนมันตกอันละโอ้โหเกือบสองร้อยอ่ะ แต่นี้ได้มาเจ็ดสิบแปดบาท เดี๋ยวต้องไปดมดูกลิ่นพลาสติกแล้วก็เดี๋ยวลองชงดู อืม เกรดพลาสติกเทียบกับตัวที่ผมเคยซื้อนี่ เออ คนละเกรดกันนะ ไม่รู้กินแล้วตายหรือเปล่า ดมดูกลิ่นพลาสติกก็ไม่มีกลิ่นพลาสติกนะ เดี๋ยวลองดู โอเค ก็สรุปก็ง่ายๆครับ ก็ได้มาทั้งหมด ไอ้ที่ไอ้ที่โดนบังคับซื้อไปนี่คือห้าชิ้น แต่ที่อยากได้จริงๆชิ้นเดียว ไอ้ห้าชิ้นนี่คือพยายามเอาอันที่ถูกที่สุดแล้วนะ ก็คือเจ็ดสิบสองลบไปจากสามร้อยกว่าบาทอะเออ ไอ้ที่เราอยากได้เป็นแค่มูลค่าแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จ่ายไป <laughs> เดี๋ยวมาลองรีวิวหัวแร้งก่อน อันแรกเลยนะครับ โอ้ หลังจากที่แกะกล่องหัวแร้งออกมาดูดูดูภายนอกมันแถมกล่องมาด้วยครับ ดูจะคุ้มสุด เพราะตัวที่ซื้อมาครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ไม่แถมกล่องนะครับ แต่ตัวมันจะเป็นตัวเล็กๆเนาะ เนี่ย แต่มันจะเป็นอยู่ในกล่องกระดาษ ผมก็ใช้อยู่ประจำ ทำตกหัวเสียไปละ ซื้อหัวมาเปลี่ยนละ อ่า ตัวนี้ก็เป็นกล่องดูสวยงามเลยครับ นี่ เออเออเออ ตัวนี้มีกล่องแล้วดูดีเชียว อ๋อ มันเป็นใหญ่นะครับ ตัวนี้เท่ากับมือ น่าจะใช้แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เออ ใช่ ข้างในน่าจะเป็นแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ไหม ไม่นะ แต่ก็ไม่รู้ แต่น่าจะร้อน คือตัว ตัวเครื่องมันใหญ่กว่าตัวเดิมที่ผมใช้ อ๋อ หัวแบบนี้ ไม่รู้จะมีอะไรขายไหมนะครับ หัวปลายหัวแรงเนี่ย แล้วก็เสียบลงไปในนี้เลย ใช่ไหม อ่า ใช่จริงด้วยหรือเปล่า เออ ดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยลอง ก็มีสายชาร์จ <laughs> แถมตะกั่วนะครับ ตะกั่วจีน ไม่ต้องคาดหวังอะไร อาจจะบักกีไม่ได้ เราใช้ของยี่ห้ออุลตร้าคอเหมือนเดิม แถมอะไรเนี่ย อ๋อ แถมน้ำยาช่วยแบบบักกีครับ อืม เรซิน หรือว่าไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่น้ำยาบักกีครับ เหมือนไว้ลูบหัวตะกั่วนั่นแหละ ช่างมัน ไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว แล้วก็ที่วางสายแค่นี้ครับจบ แต่ข้อดีคือมีมีกล่องมาให้เนาะ กล่องมันแบบสวยเลยอะ เออ เอาพกไปใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวหัวแรง ลองบักกีดูเลย แต่ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตนะ แกะกล่องมาแล้วก็ใช้เลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมประกอบหัวเข้าไปก่อน โอเคครับ หัวประกอบก็คือเสียบเข้าไปเลยครับ ก็ หมุนหาล็อกเขานิดนึง แล้วก็ กดลงไปเลย อ่ะ นี่คือเสียบเข้าไปละ ประมาณนี้ อ่า มาดูแมนนวลเขาหน่อยครับ เขาก็จะบอกว่า first gear ก็คือ ไฟที่มองอย่างนี้ครับ จากปุ่มกด first gear ก็คือไฟดวงนี้นะครับ ก็จะร้อนที่ สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบ อ่า ไฟดวงที่สอง second gear ก็ร้อน สามร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เกียร์สุดท้าย third เกียร์สาม สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย นะครับ ลองมากดดู กดหนึ่งครั้งหรือเปล่าเนี่ย กดค้างคือเปิดไหม อ่า กดหนึ่งครั้งคือเกียร์หนึ่ง กดซ้ำเกียร์สอง กดอีกครั้งเกียร์สาม กดอีกครั้งปิด อ่า กดหนึ่งครั้งคือเปิดนะครับ แล้วก็ไล่เกียร์ไป แล้วกดอีกครั้งคือปิด อ่า เรามาดูกัน จะทำงานได้ไหม วางอย่างนี้ ใช่ไหม วางอย่างนี้ อ่า วางอย่างนี้นะครับ ผมลองที่เกียร์หนึ่งเนี่ย อ่า ถ้าเป็นตัวเดิมของผมนี่ตัวเล็กอะ ไอตัวเล็กนั่นประมาณ ห้าหกวินี่คือร้อนขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองเอาบักกีตัวนี้ออกดู หาตะกั่วก่อนครับ อุ้ย เตะกล่อง ก็ตะกั่วยี่ห้อนี้นะครับ อุลตร้าคอของไทย ดีจริงๆ ใช้มาประจำตั้งแต่ตอนเรียนละ ร้อนหรือยัง น่าจะเลยห้าวิละ โอ้ ร้อนไวเหมือนกันนะครับ ร้อนไว ร้อนไว ตัวนี้ดูแล้วแบตมัน มัน มันใหญ่ มันน่าจะอยู่ได้นาน เพราะตัวเดิมนี่อยู่ประมาณ สิบห้า นาทีครับ โอ้ perfect ใช้ได้เลยนะครับ สังเกต เอามาใกล้ๆ อ่ะ โฟกัสไม่เอ่ย โฟกัสหน่อย นี่ นี่นะครับ มันมีเศษอันนี้อยู่แล้ว สายไฟ นี่ เออ เห็นไหมครับ สามารถแบบ บักกีได้จริงๆ เออ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริง เดี๋ยวผมลองบักกีสายไฟเข้าไปดูนะครับ แป๊บเดียว ผมหาสายไฟก่อน พอดคลิปแป๊บ แบบ ลองที่เกียร์หนึ่งครับ สายไฟเบอร์สี่เลยนะครับ เป็นสาย วี ซี ที สายไฟ โอเค มันไปโฟกัสที่กล่องนั่นหรือเปล่า นั่น อืม โอ้ ได้นะครับ ตะกั่วละลายเข้ากับสายเบอร์สี่ได้ นี่ เพราะถ้าปกติ ถ้าเป็นหัวแรงที่มันไม่ร้อน ร้อนหรือร้อนไม่ค่อยดีนี่ บักกี้สายฝอยเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ย ไอ้นี่ตะกั่วมันเส้นเล็กเนาะครับ ผมไม่ใช้กับวงจรเล็กๆ มันเลยแบบไม่ค่อยเต็มเร็ว นี่ผมขอกดโฟกัสให้ดูหน่อย ภูมิใจนำเสนอมาก นี่ ตะกั่วเต็มสายเลยนะครับ แล้วก็ พอตอนเราบักกี้ลง วับ อืม ซูมเข้าไปได้ไหม เดี๋ยวหน่อย ลองดูหน่อย เอาล้ำอีก ไปนู่นยังไง อ่ะ ช่างมัน บักกี้เข้าไป นี่สายเบอร์สี่นะครับ ที่เกียร์หนึ่งด้วย แสดงว่าที่เกียร์สองนี่ จะต้องบักกี้แบบง่ายๆเลย ร้อนๆเลย ได้ครับ ได้ครับ อันนี้คือ อืม ดีเลย ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้ ไม่เสียเงินเปล่านะครับ ตัวนี้ คุ้มค่า เจ็ดสิบสองบาท นะ โอเคครับ ตัวนี้ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปลองเกียร์สาม เอ้ย เกียร์สอง เกียร์สามแล้วครับ เกียร์หนึ่ง ถ้าเกิดบักกี้ได้อย่างนี้ ร้อนเร็ว โอเค แจ่ม ใช้งานได้ดี ปิดก็กดซ้ำ ปึ๊บ อ่า ปิดละ โอเค รีวิวตัวหัวแรง ที่สั่งมานะครับ พร้อมกล่อง มีกล่องด้วย ก็ไม่เสียเงินเปล่าครับ โอเค ดีใจขึ้นมาอันนึงละ ว่าตัวที่อยากได้ มัน มันใช้ได้ เดี๋ยวผมชาร์จไว้ก่อน ตัวถัดมานะครับ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ ไอ้ตัวนี้ผมคิดว่าผม เสียรู้ละ อัน อันตัวนี้ผิดหวัง เพราะแบบว่า ยี่สิบเจ็ด บาทอะ ยี่สิบเจ็ด บาทผม โอ้ย ซื้อแถวทั่วไปมันถูกกว่า ยี่สิบเจ็ด บาทอีก เกรดผ้าอย่างเงี้ย ห้าหก บาท ความหนาก็ <laughs> ทั่วไปอะ เอาว่าสั่ง Shopee Lazada นั้น ผืนละ ห้า บาท โอ้ แต่ แต่ แต่ผมตอนแรกผมคิดว่า เพราะผมก็อ่าน ผมว่าผมอ่านดีนะ ซื้อของออนไลน์เยอะนะ ก็บอกว่า ห้าชิ้น ยี่สิบเจ็ด บาทแล้วแท้ๆ ก็ ก็เนี่ย พอๆกับไอ้ที่แถมมากับ เขาเรียกว่าแถมมากับน้ำยาเช็ดกระจกอะ นั่นเขาแถมมาเลยอะ เนื้อเดียวกันเลย แถมมาแบบฟรีๆด้วยนะ <laughs> อันนี้จบไปครับ ไม่ต้องไปรีวิวเช็ดอะไรหรอกครับ มันก็คือผ้าแบบ ไมโครไฟเบอร์ทั่วไปเนาะ เอาไว้เช็ดโต๊ะ เช็ดรถนี่ก็ ยังไม่ พอดีเลย เล็กนิดเดียวเอง สามสิบคูณสามสิบ เองอะ สามสิบคูณสามสิบ เซนนะครับ ก็คือเท่ากับประมาณหนึ่งไม้บรรทัดฟุตอะครับ โยนทิ้งไปตัวนี้ ตัวต่อไปนี่ตัวนี้ตัวนี้ภูมิใจนำเสนอที่ทำน้ำแข็งครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลองไปใส่น้ำแล้วก็จะลองทำ น้ำแข็งให้ดูนะครับ ก็แกะออกมา ตัวนี้ก็เวลาเรา ถ้าถ้าใครเคยซื้อตู้เย็นมาใหม่ มันก็จะแถมรางที่แบบไว้ทำน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ เนี่ยช่องสล็อตแบบเนี้ย แต่ตัวนี้มันก็ เวลาเราเอาน้ำแข็งออกจากสล็อตเนี่ยมันจะง่ายครับ มันมีตัวเหมือนตัวไว้กด กดที่ด้านหัวของมัน เปิดออกมาปุ๊บ ไม่ตรงปกนะเนี่ย แต่ว่าเป็นสีเขียวนี่เป็นสีขาวไป เออ สล็อตก็ไม่เยอะแถมถ้วยตักนะครับ มีถ้วยตัก มีสล็อตทำน้ำแข็งเนาะ แล้วก็กล่อง ซีลพลาสติกมาอย่างดี ฟึบ แต่ตอนมาส่งนี่ สั่งไปน่าจะตั้งแต่วันที่ สองวันที่สามอ่ะ ใช้เวลากว่าจะมาถึงมือเราก็ประมาณสิบกว่าวันครับ มาได้ช่วงวันที่ หลังหวยออกแล้วเนี่ย วันนี้ก็จะยี่สิบกว่าแล้ว ยี่สิบ โอเค เปิด ไว้ กระจุยครับ กระจุยกระจาย ตัวนี้อยู่อย่างนี้ อ่า ก็แก๊กก็แก๊กนะครับ มันก็จะเป็นสองส่วนนี้ครับ เวลาเรา เอาน้ำแข็งใส่ แล้วเราก็ อันนี้ถ้วยตัก เราเอาน้ำแข็งใส่สล็อตเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เนาะ เราจะแช่ทั้งอันอย่างนี้ก็ได้ เพราะที่จริงตัวเนี้ยมันสามารถจะซื้อตัวนี้เพิ่มได้อีกไง ก็คือเอามาวางซ้อนกันเราก็ได้สองชั้น เราก็ไปแช่ไว้ทั้งอย่างนี้ แล้วพอน้ำแข็งมันแข็งนะครับ เราก็ โอ้ยเดี๋ยวก่อน อืม เราก็มาดึงฝาปิดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมาอยู่งี้ เนาะ เอาใส่ถาดไปงี้ เอาน้ำแข็งที่แข็งแล้ว มาวางคว่ำหน้าลงอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็เอาฝาเขามาปิด อย่างนี้ แล้วเราก็เนี่ยครับ กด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  ให้น้ำแข็งอ่ะ มัน หักตกลงไปในถาดเนี่ย เออ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปแช่เย็นดูก่อนนะครับว่า อ่า มันใช้ใช้ได้จริงๆไหม เออ มันน่าสนใจตรงนี้ว่า ไอ้ที่มันโฆษณาเนี่ยคือคุณคุณจะใช้ได้จริงไหม ดูก็ พลาสติก อ่า เก้าสิบเจ็ดบาท เนี่ยพลาสติกก็ ก็ ไม่ถึงขั้นเกรดพวกทัพเปอร์วงทัพเปอร์แวร์อะไรนะครับ ก็เกรด ธรรมดามากๆ อืม แล้วตัวนี้ตอนแรกผมนึกว่า ไอตัว ช่องที่ใส่น้ำแข็งเนี่ยนะครับ นึกว่ามันจะเป็นอ่า ซิลิโคนเนาะไม่ใช่นะครับ เป็น เป็นพลาสติกคล้ายๆกับที่เรา อ่าแถมตู้เย็นอะ เนี่ย แข็งๆอะ ไม่ได้เป็นแบบอ่าช่องแบบซิลิโคนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้อะเก้าสิบเจ็ด บาท เดี๋ยวลองดูก่อน หรือว่าถ้าไม่งั้นจะ work กว่าไปซื้อไดโซที่มันเป็นซิลิโคนอะหกสิบ บาท <laughs> เดี๋ยวผมลองเอาไปใส่น้ำแล้วก็แช่ตู้นะครับ เดี๋ยวจะลองมากดให้ดู อันต่อไปนะครับ หินลับมีด เอ้ย ไม่ใช่หิน มันเป็นตัวลับคมมีดนะครับ ผมก็ดูวิธีการใช้งานมาแล้วนะครับ ไปดูในคลิปของเขา ก็ใช้ตาม step นี่ครับ ก็คือช่องที่ หนึ่ง เป็นตัวช่องที่ เราลับคมนะครับ ดึง เอามีดวางแล้วดึงลง ดึงลงนะครับ แล้วให้เราก็มาสไลด์กับช่องที่สองนะครับ เห็นไหมเขาบอก step ไป หนึ่ง สอง แล้วก็มาสไลด์ลงกับช่องที่ สาม แล้วสุดท้ายก็ สไลด์ลงช่องที่ สี่ ก็ ไอตัวที่เป็นเหล็กลับคมอยู่แต่ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สองเหมือนมันเป็น พลาสติกเป็นอะไรไม่รู้เขานะ เดี๋ยวผมจะลองไปลับมีดดู เนาะ แล้วเดี๋ยวลองหั่นเนื้อดู ก็ อืม ก็ เออ <laughs> พลาสติกจีนนะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้มาในราคา สี่สิบเจ็ด บาท นะ ถ้าใช้ได้ก็ถือว่าดีเลย <laughs> เหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าแม่งจะคุ้มค่าแบบตรงไอตัวหัวแรงอยู่หนึ่งอันอยู่นะครับ หัวแรงนี่คือ เออ ของดีจริง หัวแรงนี่ดูดีเลย แต่พวกนี้ยังไม่มั่นใจ อ้าว ตัวต่อไปตัวสุดท้ายละ ประแจ ประแจครอบจักรวาล ใช้ได้หลายเบอร์ เนี่ย ที่เขาเขียนไว้ก็อย่างสล็อตใหญ่นี่ได้ตั้งแต่ อ่าน็อตเบอร์แปดถึงสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัวสล็อตฝั่งเล็กนี่ก็ตั้งแต่เบอร์สามถึงเบอร์แปด โอ้โหไปขันน็อตเบอร์สิบเจ็ดดูขนาดของน็อต <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เอาว่า ความยาวของไอตัวประแจนี่น่าน่าจะอยู่แค่ประมาณ สิบห้าเซน ยี่สิบเซนยังไม่ได้เลย เออ ก็คงไว้ขันจักรยานนะครับ ถ้าถามผมนะ เพราะแบบบางมากเลย แล้วแบบคงจะเจ็บมือ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปขันแบบเหมือนเปลี่ยนล้อปะยางจักรยาน น่าจะพอพอไหวอยู่อะ แต่ถ้าไปซ่อมรถยนต์เนี่ยไม่น่านะครับ แต่ถามว่า เหล็กก็ไม่ได้งอนะครับ ก็คงพอไปได้ โอเค เดี๋ยวจะเริ่ม ลองไปรีวิวใช้งานมันดู ครับ วิธีการใช้งานของเราก็จะเอาเม็ดกาแฟที่มันบดแล้วนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในกรวย แล้วก็ไปวางบนแก้วนะครับ คือตัวกรวยกาแฟเนี่ยมันจะกางขาออกมาได้ นี่ เราก็ไปวางตรงนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตักเม็ดกาแฟใส่ตามสูตรเลยนะครับ แล้วแต่ใครชอบ ของผมก็เคยใช้กับเครื่องเก่าก็ประมาณสองช้อน เยอะไปกว่านี้ก็จะแรงเกิน นี่นะครับ มันก็จะอยู่เงี้ย เสร็จแล้วก็เอาน้ำร้อนที่เราต้มไว้นะครับ มาค่อยๆเทใส่นะครับ รินใส่ที่จริงที่เขาดริปกาแฟกันน่ะ เขาจะใช้แบบกาที่คอเล็กๆอะครับ แต่ผมไม่ซีเรียสครับ ผมแนวกินเพื่อหายง่วง แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้เขาหยดลงไปครับ มันจะหยดลงช้าๆนะครับ หยดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ ก็ก็ได้นะครับ ก็ตะแกรงมันก็ใกล้ๆกับตัวเก่าที่ผมเคยซื้อ แต่ผมแค่ติเรื่องไอ้ตัวพลาสติกของเขาเฉยๆ อ่าพอมันเริ่มเบาลงแล้วก็หมายถึงว่าน้ำเริ่มลดก็ค่อยๆเติมเข้าไปครับ คือที่เลิกใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าไม่ทันใจครับ ใช้เครื่องดีกว่า กดปุ๊บได้กินเลย อันนี้เหมาะกับแบบใครสายแคมปิ้งนะครับ ก็พกตัวนี้ไปตัวเดียว หรือว่าถ้ามันกลัวจะกรองได้ไม่หมดก็เอากรวยกระดาษก็ใส่อีกรอบนึง <laughs> ก็ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยอัตราการหยดของเขาไม่ได้แบบไหลโกรก ถ้ามันไหลโกรกก็คือตะแกรงมันมันห่างไปเนาะ อันนี้ก็ตะแกรงก็ถี่พอได้ เอาชงชาก็ได้นะครับ แต่ชามันต้องเป็นชาใบบด โอเคครับ ผมก็ว่าถือว่าใช้ได้นะ ตัวเนี้ย เนี่ยมันค่อยๆไป ใช้ได้ไม่มีไม่มีกลิ่นพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกพวกนี้มันเป็นพลาสติกทนร้อนเนาะ เราจะไปเจอพวกในพวกกานงกาน้ำครับ ที่กาน้ำร้อนอ่ะ แต่มันไม่มีกลิ่นพลาสติกนะ ก็ผมก็กลัวจะมีกลิ่นพลาสติก เมื่อกี้ลองล้างแล้ว ไอ้ซื้อของพวกนี้มาของจีนนะควรจะล้างทุกอันอ่ะตัวนี้ใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ ไม่ไม่เสียเงินฟรี โอเค ต่อไปเราจะมาลองไอ้ตัวลับมีดนะครับ ตอนนี้คือตัวมีดนี้ผมซื้อมาจากเนี่ยแหละไอ้ TikTok ก็สี่สี่สี่ชุดน่ะสี่อันน่ะหกสิบเก้าบาท ดูความคมนะครับ คม นี่คมมากๆเลย ก็เอาหั่นเนื้อได้ปกตินะครับ ตัวมีดตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าจะเสียเงินเปล่าซะละ อ่า นี่นะครับ แต่มีดที่ผมจะมาลองรับคมมันคืออันนี้ มีดอันนี้นี่คือเรียบร้อยแล้ว ซอยแบบยากมาก ซอยเนื้อ นี่ครับ ไม่ค่อยเข้า คือต้องใช้แรงอะ <laughs> แบบว่าแทบจะกดลงเขียงขาด แต่ถ้าแบบมีดที่คมอ่ะ มันจะแค่จึ๊บ นี่ขาดสวยเลยครับ แผล โอเค เดี๋ยวเราลองรับคมมัน เดี๋ยวผมก็จะรับคมกับไอ้ตัวนี่นะครับ ต้องหลบก่อน เดี๋ยวขี้เหล็กลงเนื้อ เดี๋ยวเอาไปกินอยู่ ไล่จากช่องที่หนึ่งก็คือใกล้มือเนี่ยนะครับ นี่คือช่องที่หนึ่ง สอง สาม เขาบอกว่าให้ให้ลูดลงเนาะ อ่า หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง อืม อีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืม แล้วก็ลูบจากตัวนี้ อ่า ลูบตัวนี้ อืม แล้วก็ลูบกับตัวนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นหินเลยอะ ตัวนี้ ตัวช่องที่เหลือ อ่า ช่องที่สอง แล้วก็ช่องสุดท้าย เฉียงตามมุมที่เขากำหนดไว้นะครับ มันให้เฉียงลงเงี้ย อืม อืม อ่า เรามาจับดูก่อน เฮ้ย อ่า คมขึ้นนะครับ คมขึ้น รู้สึกได้ เดี๋ยวกันนะ ผมขอล้างหน่อยนะครับ เพราะกลัวเศษขี้เหล็กเนาะ ไม่อยากกินเนื้อผสมธาตุเหล็ก ย่อยยาก <laughs> นะครับ ลองหั่นดู ไอ้ยา อ้อ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ไอ้ตัวรับมีด ตัวรับมีดใช้ได้ครับ สี่สิบเจ็ดบาท ไม่เสียเงินเปล่า เนี่ยครับ นี่ อารมณ์แบบลงฟึดเลย นี่ จากมีดที่ทื่อๆนะครับ นี่ เออ จริง อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวนี่จะเหนียวนะที่จริงอ่ะ เนี่ย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เพราะ เพราะก่อนที่จะหั่นอ่ะ เราลูบคมดูเราก็รู้แล้วว่า เออ มีดมันทื่อ แต่นี่แบบ เออ คมมันคมขึ้น หินรับมีดใช้ได้ครับ ไม่ใช่หิน มันคงเป็น เออ โลหะอะไรสักอย่าง เขี้ยวรับมีด มันเป็นเหมือนขาเขี้ยวนะครับ เราไปขูดแล้วทำให้มีดมันคมขึ้นมาเนาะ ใช้ได้ครับ ตัวมีดเนี่ยเป็นมีดสแตนเลสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองขันแกนหลังเนี่ยนะครับ โดยใช้ตัวใหญ่เนี่ย แกนล้อนะครับ ขันออกนะครับ หมุนย้อนทาง สวมลงไปทางนี้ อ่ะ เราลองล็อกเขาดู โอ้ ลำบากนะครับ โอ้ ใช้ไม่ได้ครับ เนี่ยรูด รูดนะครับ สรุปคือใช้ไม่ได้ครับเนี่ยครับ เบี้ยวเสียรูปเลย มันดูครับเบี้ยวนะครับ ตรงนี้เบี้ยวมันนะใช้ไม่ได้ ก็แต่เมื่อกี้ไปกดดูราคาในไอ้พวก Shopee ถ้าเป็นตัวอย่างนี้นี่ เออมันยี่สิบกว่าบาทเองอะ <laughs> แต่ถ้าไปขันจริงๆใช้ไม่ได้ครับ อย่าอย่าได้สั่ง ครับ ตอนนี้ก็เอาไปแช่แข็งไว้แล้วครับ จนน้ำมันแข็งแล้วเนาะ เราก็เปิดออกมา เห็นนะครับ เอาถาดน้ำแข็งออกมาก่อน อันนี้ก็น้ำแข็งก็แข็งแล้วนะครับ แล้วก็ทำการคว่ำลงนี้ เอ แล้วก็วาง แล้วก็เอาฝานี้ปิด นี่นะครับ แล้วลองกดดูว่ามันจะหลุดไหมอ่าก็มันก็หลุดนะครับ นี่ ถ้าฝั่งไหนที่ยังไม่หลุดก็ย้าย ย้ายมาวาง มาวางใหม่ อืม ฝั่งนี้ไม่หลุดละ อ่ะ มาดูกัน ก็หลุดออกยังไม่ค่อยหมดนะครับ ก็มีบางส่วน โอ้ น้ำแข็งมันอาจจะยังไม่เย็นมากด้วย ก็ ก็พอใช้ได้ครับ ไม่ ไม่ซีเรียสเนาะ เดี๋ยวลองแช่ใหม่แล้วกัน <laughs> แต่ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบที่ใส่เองก็ถ้าจะง่ายกว่านะครับ ครับ หลังจากทดลองใช้มาทั้งหมด ก็สรุปออกมาดังนี้นะครับ ไม่ค่อยน่าพึงใจเท่าไหร่ <laughs> ก็ <coughs> ถ้ามองหัวแรงนะครับ เขาบอกว่าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหลือ เจ็ดสิบสอง บาท ผมลองไป search ดูของใน Shopee เนาะ มัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่า ตัวนี้ได้กำไรจริงด้วย เออ เราพอโอเค ใช้งานได้จริงครับ หัวแรง ผ้า ผ้านี่คือ โอ้ เละเทะขาดทุน ตอนแรกนึกว่า ห้า ชิ้น ที่ ที่ไหนได้ชิ้นเดียว ก็ไปดูใน Shopee ก็ไม่เกิน ห้า บาทแหละ ถ้าหารเฉลี่ยว่าถ้าสั่ง ห้า ชิ้นนะ แต่ใน Shopee ในเงื่อนไขว่าเราได้ส่งฟรีเนาะ ที่ทำน้ำแข็ง ผมได้มา เก้าสิบสาม บาท ไปดูใน Shopee ห้าสิบสี่ บาท เวรกรรม แต่มันก็ใช้ได้ มันก็ใช้ได้ แต่ได้ไม่ดีเท่าที่ควร อ่ะ หินลับมีด สั่งมา สี่สิบเจ็ด บาท ก็ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ หินลับมีดแต่แต่แต่ที่ Shopee ขาย ยี่สิบเอ็ด บาท โอ้ท้อ ประแจ ยี่สิบเก้า บาท ที่สั่งนะครับของแอป temu เนี่ย ใน Shopee ยี่สิบสอง บาท แต่ประแจใช้งานไม่ได้ครับ ใช้แล้วก็เสียเลยเนี่ย อ่ะ ถือมาเลย คด <laughs> บิดอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายถ้วยกาแฟ ถ้วยกาแฟ ไอ้ไม่ใช่ถ้วยกาแฟ ไอ้ตัวที่ทำดริปกาแฟเนี่ย ผมเคยสั่งเมื่อตอนแรก ๆ ที่มันฮิตๆกันมันเกือบเกือบร้อยกว่าบาทไง ผมเลยเห็น เจ็ดสิบแปด บาท เอ้ย น่าจะคุ้มแล้ว ไม่ใช่ ล่าสุดตอนนี้ของ Shopee อ่ะ สี่สิบเอ็ด บาทเอง รวมแล้วถ้าเกิดสั่ง Shopee ของทั้งหมดเนี่ยหกชิ้นเนี่ย สามร้อยสิบสาม บาท แต่ Shopee เราสามารถสั่งแยกได้ก็คือสมมุติผมอยากได้แค่หัวแรง ผมสั่งแค่หัวแรง ผมจะหมด ร้อยเจ็ดสิบ บาท กลายเป็นสั่ง Temu <laughs> ต้องซื้อรวบทั้งหมดเนี่ยหกชิ้น เสียไป สามร้อยสี่สิบหก บาท โอ้ โคตรเมายาเลย <laughs> ไม่ไหวครับ ถ้าอย่างนั้นก็แนะนำว่า อืม สั่งแยกของแอป Shopee อะไรพวกนี้ดีกว่า ถ้าอันเนี้ยมันบังคับครับ ของที่เราอยากได้เนี่ย มันลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จริง แต่มันบังคับอีก ห้า ชิ้น ในของที่เหลือที่เราต้องซื้อ ก็ ก็ยังดีครับ หัวแรงกับที่ชงกาแฟ แล้วก็หินลับมีด ใช้งานได้พึงใจ สามในหก ครึ่งครึ่ง <laughs> แต่ซื้อแพงกว่านะครับ ถ้าซื้อ Shopee ถ้าซื้อของทั้งหมดเนี่ย สามร้อยสิบสาม บาท ก็จบการรีวิวแบบมึนๆไปครับ โอ้ เสียดายครับ ใครจะลองสั่งก็ลองดูให้ดีครับผม มันก็จะเป็นประเด็นไปตามนี้เนาะ ลองเข้าใจ ผมคิดว่าแอปมันน่าจะต้องใช้ เอ ไอ ในการเฉลี่ยราคาครับ คิดว่า เพราะมันไม่ยอมสั่งให้สั่งชิ้นเดียวนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับ จะเป็นประโยชน์กับคนที่จะสั่งหรือจะซื้อครับ ขอบคุณครับ